วันนี้ลมเย็นดีจริงๆ ดูเหมือนครั้งนี้ทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีนะ ที่ประเทศของเราจะได้รับชัยชนะมาอย่างง่ายดายจริงไหมครับคุณผู้ชม ดูเหมือนตอนนี้หน่วยรบตอนเหนือของเราคงจะกลับค่ายกันหมดแล้ว ดีไม่ดีก็อาจจะได้ข่าวดีกลับมา <laughs> รายงานสถานการณ์ครับหัวหน้า ว่าไง ตอนนี้หน่วยรบตอนเหนือของเราตายหากันหมดแล้วครับ ว่าไงนะ จอเรดาร์บนเรือลำนั้นอยู่ๆก็หายไปอย่างปริศนา ขาดสัญญาณการติดต่อไร้ร่องรอย แถมลูกเรือบนเรือลำนั้นก็ติดเงินผมอยู่ 50 บาท เวรกรรม แล้วมันคืออะไรกันแน่ ถูกเรือศัตรูโจมตีหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่ ถ้าถูกเรือศัตรูโจมตีจริงๆคงจะเป็นแบบไอเรือสองคนนั้นไปแล้วล่ะ โอ้ชิต ระยะทาง 15 กิโลเมตรความเร็วประมาณ 18 นอตทางทิศใต้ จัดน้องเชอรี่มันสักดอกหน่อยสิ <laughs> ว้า เฮ้แล้วปืนมันเป็นส้นตีนอะไรเนี่ย ว้าว ในช่วงสงครามมีเรือสูญหายหรือมีคนประสาทแดกอย่าง respawn ใหม่นับเป็นเรื่องธรรมดานะพลทหาร ผมก็กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเขาจะทำสงครามกันทำไมเขาไม่ไปเล่น World of War <coughs> รักลูกค้าจริงๆนะ ลูกอมโบตันไหมครับท่าน โอ้ไม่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 คลิปนี้เรารักลูกค้าเพียงคนเดียวที่สนับสนุนยุทโธปกรณ์ทางกองทัพเรือให้ใช้ในสงคราม World of Warship ผมมารับแล้วครับหัวหน้า หัวหน้าหายไปไหนแล้วครับจ่า <gasps> โอเค
I will remember.
ไม่กูยังไม่ตาย แต่ว่าเขาหลังมองหลังดีๆด้วยล่ะเข้าใจไหม
โอเคครับ
โอเคงั้นเราไปลุยแผนกันต่อเลย หลังจากที่เราได้กลับมาจากการลาดตระเวนตอนเหนือที่ผ่านมา มันก็จะทำให้เรารับรู้ว่าศัตรูมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และมันกำลังมุ่งหน้าไปยังสถานที่แห่งความลับของประเทศเรา ที่ที่มีเมฆหมอกปกคลุมอยู่ตลอดเวลา ที่ที่เรียกว่า The Rumbling Zone
โอ้ พื้นที่ตรงนั้นแม่ผมบอกว่ามีสมบัติซ่อนอยู่ แต่ก็ไม่มีเรือลอดกลับมาสักลำหนึ่งเลย
ถูกต้องแล้วจ่าเป็ด ว่าแต่ว่ากองเรือที่ระเบิดตายหาไปเนี่ยเขามีรายงานอะไรบ้างไหมโทนี่ ครับผม เขาบอกว่าพบเจอศัตรูระยะประมาณ 15 กิโลเมตรครับ ว่าไงนะ นี่มึงรู้ใช่ไหมว่า 15 กิโลเมตรเนี่ยมันใกล้มากเลยนะ และปืนใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยมันยิงได้ไกลถึง 40 กิโลเมตรเลยนะเว้ย โอ้ นั่นไงกูพูดไม่ทันขาดคำมันอะไรอีกวะเนี่ย น่าจะมีเรือศัตรูถล่มมาจากทางเหนือน่ะ มันมาเร็วกว่าที่คิดแฮะ งั้นไปเตรียมเรือของเราออกเร็วเข้า ในทางด้านหน้านี้ทั้งหมดเต็มไปด้วยศัตรู ถ้าเกิดมันเข้าพื้นที่นั้นได้ก่อนประเทศเราชิบหายไววอดแน่ เพราะฉะนั้น ไปเติมรูบันหน้าให้มันหน่อยแล้วกัน ขี้ ยิง เฮ้ยแม่งเอ้ย <laughs> เสร็จไปหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยเรือเซเรือเซเรือเซเฮ้ยเฮ้ยเอาตอนนี้แหละไอ้เป็ด
ไว้ใจได้เลย <laughs> เล็งก่อนตรงนี้แหละ ยิง ยิงมันเข้าไปยิง มีตอร์ปิโดเข้ามาใกล้ที่9 นาฬิกาครับ
งั้นรีบหักหัวเรือเร็วเข้า
เอ้ยหักเอ้ยกูรอดได้ไงวะเนี่ย ยิงตอบโต้มัน
เฮ้อ มันยิงอะไรวะเนี่ย
นี่เราไม่ได้ทำเกินไปใช่ไหมเนี่ยเรื่องอะไรก็ที่มันยิงถล่มแค่เราลาบไปหน้ากองแต่เราเล่นแม่งยิงถล่มทั้งตระกูลเลยอะโอ้ไม่ สิ่งแรกที่มึงขึ้นเรือลำนี้เนี่ยคือมึงต้องยอมรับตัวเองได้ว่ามึงมันเหี้ยคือเรากับมันต่างกันแค่สีแล้วก็ skin เรือเท่านั้นแหละ อ๋อเรามันเหี้ยมโอ้ตอนนั้นมีเรืออีกลำนึง
นี่เรามาถึงแล้วเหรอวันเนี้ย ไอหมอกข้างหน้านี่น่ะเหรอ The Rumbling Zone
ข้างในมันจะมีสมบัติตามที่แม่บอกเหรอวะ
แล้วมันเป็นสถานที่ที่น่าเข้าตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ยหัวฉัน แล้ว นั่นมันตัวเลขอะไรวะนั่นน่ะ สวัสดีผู้ที่เดินทางมาสู่ดินแดนมรณะทุกท่านท่านเป็นผู้ที่ถูกเลือกเข้าสู่เกมแห่งความสันติไอ้กินเสียงมึงเป็นอะไรทำไมไอโคแบบนั้นล่ะ หลังจากที่ท่านได้เข้าไปในหมอกแล้วก็นำพาท่านมาสู่ดินแดนแห่งนี้ ท่านไม่ต้องตกใจว่าเวลาที่นับอยู่นั้นมันคืออะไรมันก็คือเวลาที่เราต้องทำสงครามกัน เพราะตอนนี้ท่านกำลังอยู่ในสงครามของ World of Warship
ฮันแน่เป็นไงล่ะ
วาร์ปเข้ามาในเกมครับผมแม่ตอนนี้ก็อยู่ในเกม World of Warship นะครับผมก็เป็นเกมแนวเรือรบประจันบานกันนะครับผมแม่อย่างแรกเลยคือเป็นเกมที่ต้องยึดพื้นที่ยึดฐาน ABC นะครับผมนี่อย่างที่ผมได้โชว์เอาไว้นะฮะ เรือที่ผมได้หยิบมานะครับผมก็เป็นเรือของอเมริกา Charleston นะครับผมแม่ก็เป็นเรือที่ผมได้ทำในการ์ตูนด้วยฮะเป็นเรือสีฟ้าครามนะครับผมสีกรมท่าอะไรประมาณนี้สีน้ำทะเลเลยง่ายๆคือสีน้ำทะเลนะฮะ ก็เหตุผลที่ผมเลือกเรือลำนี้ก็เพราะว่าเนี่ยดูปืนความปืนแบบว่า14กระบอกนะครับผมแบบรอบเรือครับผม และรู้สึกว่าตอนมองไปรอบๆเนี่ยกราฟิกคือสวยมากมันเป็นเกมที่นานนะครับผมแต่ว่ามันสวยมากนะผมอัปเดตแบบโคตรสวยเลย ตรงนั้นมีเรือศัตรูอยู่นะครับผม น่าจะเป็นเรือแบบเรือพิฆาตใช่ปะแต่ว่าเพื่อนยิงอยู่นะครับผม
แต่ว่าข้างหน้าเราเนี่ยอีก12กิโลเมตรเนี่ยมันมีเรืออยู่นะครับผมแต่เราต้องรอเป้าให้ยิงก่อนนะฮะยิงเลยครับผมเวลาเป้าถึงแล้วอ่ะไอ้สีส้มๆนี่คือเหมือนกับเป็นตัวปากกระบอกปืนนะครับผมที่แบบว่าต้องรอให้เป้ามาอยู่ตรงกลางก่อนแล้วถึงยิงได้ฮะ เจาะไป1นะครับผมแล้วก็เจาะไม่เข้าด้วยข้างหน้ามี2มีเพื่อนเรามาแต่งเสริมเติมสีกองทัพเป็นไง รอชาร์จเต็มยิง จึกเขาให้ หลักการยิงง่ายๆครับผมเป็นหลักแบบ projectile ที่เรียนตอนมัธยมครับผมอาจารย์วิริยะต้องภูมิใจในตัวผม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นครับอาจารย์อ่ะเดี๋ยวลองเล็งจะเกือบโดนมันยิงไม่โดนหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยคือแบบว่ามันกะค่อนข้างยากนะครับผมสำหรับเกมนี้โอ้โหอุ้ยมึงยิงจากไหนเนี่ยเมื่อกี้แม่งมาเป็นฝนดาวตกเลยมันจะพังแล้วเนี่ยเรือแบบว่าไฟไหม้แล้วน่ะ รอบๆมีตรงนั้นอีก อ่ะเดี๋ยวเราจัดการไอเรือนี้ให้มันเสร็จก่อนแล้วกันนะรอชาร์จครับรอชาร์จนี่คือรอปากกระบอกปืนใหญ่มันหมุนนะฮะ ยิงไปจ่อเกาะ2ไม่เข้า2ไอ้สัตว์เฮ้ยขอโทษครับขอโทษกับคำหยาบโอ้ยลืมตัวอีกแล้ว จะตายแล้วจะตายแล้วอีกนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดนึงนิดนึงเอาจะชนจะชนสัญลักษณ์จะชนเกาะ เอาข้างหน้ามีอีกแค่ตายแล้วก็ยังมีอีกนั่นตอร์ปิโดครับผมไปเราจะยังไงกับข้างหน้าโดนไปดีครับผมโดนของตัวโดนของเพื่อนตัวเองด้วยครับเมื่อกี้มันขึ้นสีแดง โอ้โหทะลุแบบ 1524 เลยฮะเมื่อกี้ ตีเต็มข้อเต็มข้อ บอกเลยว่าเต็มข้อเมื่อกี้นะฮะ ใส่เต็มแข้งเลยเดี๋ยวให้เพื่อนจัดการหลังเราข้างหน้ามีข้างหน้ามี ยิงระยะประชันชิดแล้วก็ชนไหมชนครับผมชลบุรีแต่บ้านผมอยู่ระยอง <laughs> ไม่เกี่ยวกันกูพูดอะไรเนี่ยกูพากอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอเอียงก่อนเรือมันค่อนข้างที่จะบังคับยากครับผมมันแบบว่า มันไม่เชิงฝืดแต่ว่ามันเป็นมันไม่ได้แบบว่าเหมือนรถที่แบบบังคับเลี้ยวก็คือเลี้ยวเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรายิงก่อน
5 minutes later.
แล้วเพื่อนมันไม่ยิงอะไรอะไรนั่นน่ะ แล้วมันจะบังกูเนี่ยมันจะโดนไหมนั่นน่ะเรือที่จมอยู่เนี่ยน่ะ มันมาจมมันจมกลางทะเลมันไม่จมบนบกวะ มันแปลกๆนะจมบนบกเนี่ย <laughs> โอ้ยมันเร็วมากมันเร็วมากด้วยความเป็นเรือพิฆาตแล้วกูโดนเพื่อน <laughs> ขอโทษ ขอโทษ โดนเพื่อน ตรงนั้นใกล้ใกล้ตายแล้วตรงนั้นใกล้ตายแล้ว ต้องกะแบบหน้าๆหน่อยแบบว่าเล็งแบบศูนย์หน้าๆมาหักหัวเรือมาก็ยิงครับผม โดนไหมเนี่ย ไม่โดน <laughs> ลงน้ำหมดเลยครับผมนี่ที่ผมนำเสนอในแบบรูปแบบการ์ตูนเนี่ยที่แบบยิงเอ้ยทำไมมันไม่โดนกันคือมันยิงไม่โดนจริงๆครับผมมันแบบว่าโอ้โหแบบวิถีโค้งคือแบบมันโค้งเยอะมากครับผมต้องกลับไปจะคายดีๆนะฮะ อ่ะตรงนั้น เดี๋ยวเรารอชาร์จก่อนแล้วก็ยิงข้างหน้าจะโดนไหมอีกเรื่องนึงแต่ข้างหน้ามีด้านข้างเรามี ตอร์ปิโดตอร์ปิโดว้าย
I will remember.
ไม่กูยังไม่ตายนี่คนละด่าน เกือบตายแล้วไงกู แบบจุดอ่อนของผมนี่คือถ้าอยู่ระยะใกล้นี่หลบตอร์ปิโดไม่ได้แล้วครับผมเพราะเรือมัน drift ไม่ได้โอ้วิถีมันไม่ได้ครับผม แต่ก็ลองสุ่มเสี่ยงไปดูว่าจะโดนหรือเปล่า ไม่โดน เฮ้ยแต่นี้จะโดน โดนไหมนะ เจาะเกาะ3ไม่เข้า1นะครับผม แต่ข้างหน้ามีเกาะเราครับ <laughs> ข้างหน้ามีเกาะ ข้างหน้ามีเกาะเราเลี้ยวเบน อันสุดท้าย อันสุดท้าย ลำสุดท้ายแล้ว ไม่ตาย ไม่แตก อีกครั้งหนึ่งโอ้ยแต่เพื่อนแม่งบอกว่ายิงโอ้ยระยะไกลมาก เพื่อนแม่นมาก เพื่อนแม่นมาก ชนะครับผม <laughs> แม่เป็นไง ง่ายใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวมีของมาแจกครับผม แล้วก็ World of Warship เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้ง PC แล้วก็คอนโซลเลยครับผมก็จะเป็น World of Warship Legend ที่เล่นในคอนโซลนะครับผมแล้วแต่สะดวกเลยสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็สามารถใช้โค้ด PC Battle หรือว่า Console Battle ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอเพื่อลุ้นรับเรือแบบพรีเมียมที่ผมได้ใช้นะผมก็เป็นเรือ Charleston Mikasa หรือว่า Aurora นะครับผมแล้วก็มี ID พรีเมียม 7 วันด้วยนะฮะแล้วก็พร้อมด้วยลายพราง 20 แบบด้วยนะครับผมอ่ะของดีบอกต่อแค่นี้นะครับผมบาย